ตอนที่ลุงนวมทองเสียชีวิตเนี่ยแจมอายุ สิบเจ็ด เหมือนกันเนาะตอนนี้แจมสามสิบสี่ แล้วก็คือเป็นระยะเวลาก็คือเท่ากับตอนที่แจมอายุอายุอายุ สิบเจ็ด นั่นแหละ แล้วก็เป็นเคสที่สะเทือนใจ ก็เป็นช่วงเวลาที่แจมเองก็สนใจการเมืองเนาะตอนรัฐประหารปีสี่ สี่เก้าเนี่ยแจมอยู่มัธยมปลายค่ะตอนนั้น แล้วก็ติดตามการเมืองมาตลอด แล้วก็เป็นสิ่งที่เราก็ไม่ได้คิดเนาะว่าว่าจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะคะทั้งเกิดเหตุการณ์การรัฐประหารด้วยซ้ำชีวิตแจมเนี่ยได้ ได้แบบ เห็นกับตาจริงๆก็คือในปี สี่เก้า แล้วก็ปี ห้าเจ็ด เราก็ไม่เคยคาดหวังให้มันเกิดขึ้นอยู่แล้วค่ะ เราก็คาดหวังว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายจะเป็นศพสุดท้ายจะเป็นวีรชนสุดท้ายแจมรู้สึกว่าคำว่าวีรชนเนี่ยมันเป็นคำที่ จริงๆก็ไม่อยากจะให้เกิดบ่อยอะค่ะเพราะว่ามันหมายถึงการสูญเสียตั้งแต่ตอนปี ห้าสาม แล้วเนาะปี ห้าสาม ปี สี่เก้า มีหลายๆครั้งที่เกิดวีรชนของของพวกเราที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยค่ะจนวันนี้ก็จำก็ว่ามาเป็นผู้แทนราษฎรก็มาเพื่อตอกย้ำว่าเราเองไม่ว่าเราจะขึ้นไปขนาดไหนเราจะเป็นตำแหน่งอะไรก็ตามเรายังคงจะต้องกลับมาสู่ประชาชนเราจะต้องเตือนตัวเองเอาไว้เสมอว่าเรามาจากไหนเตือนตัวเองเอาไว้ว่าเรามีภารกิจอะไรเมื่อกี้ได้คุยกับกับตัวหมอเหวงอาจารย์ธิดาต้องบอกว่าในยุคสมัยนั้นก็ยังเด็กแต่ก็ติดตามทั้งคู่เหมือนกันค่ะก็คิดว่าจะต้องสานต่อภารกิจที่ที่ท่านได้ฝากเอาไว้ค่ะ
แล้วทนายแจมคิดว่าถ้าลุงนวมทองยังมีชีวิตอยู่แล้วเห็นสภาพเหตุบ้านการเมืองเราตอนนี้ ลุงนวมทองจะรู้
ถ้าลุงนวมทองยังอยู่เนี่ยอยากเข้าไปกอดลุงมากเลย อยากเข้าไปกอดอาจจะไม่ปรับทุกข์กับลุงนะ <laughs> อาจจะต้องแบบขอกำลังใจให้กำลังใจกันสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้แจมว่าเราหมดหวังไม่ได้เราก็ยังต้องมีความหวังต่อเรายังจะต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันในทุกๆเรื่องค่ะ
อ่าทางพรรคก้าวไกลคิดว่ายังไงคะว่าการรัฐประหารที่จะมีที่แบบมันมันมีมาแล้วสิบสองสิบสามครั้งเนี่ยแล้วจะทำยังไงที่จะแบบว่าให้ประเทศเราไม่มีรัฐประหารอีก
แต่ว่ามันต้องนอกนอกจากพรรคการเมืองแต่ว่าภาคประชาสังคมและทุกๆคนต้องช่วยกันค่ะแต่ว่าตอนนี้ในในยุคนี้คนไทยประเทศไทยเราคนไทยเราเริ่มเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นเนาะจำจำได้ว่าตอนปี สี่เก้า เนี่ยตอนที่รัฐประหารปี สี่เก้า ก็จะเป็นอีก อีกบรรยากาศหนึ่งตอนที่ รัฐประหารปี ห้าเจ็ดจำว่าบรรยากาศมันก็ไม่เหมือนเดิมนะคะและคิดว่าถ้าจะมีการรัฐประหารอีกครั้งเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนเดิมแต่อย่างทางที่ดีก็อาจจะต้องหาวิธีการที่จะทำให้การการรัฐประหารเนี่ยไม่เกิดขึ้นดีกว่าค่ะ
ก้าวไกลมีการที่จะผลักดันอ่านโยบายอะไรที่เกี่ยวกับว่าป้องกันเพื่อปรามหรือไม่ไม่ให้มีการทำรัฐประหาร
จำว่าในการรัฐประหารน่าน่าจะอยู่ในนโยบายของเราตอนตอนที่เราหาเสียงนะคะแต่อย่างที่บอกว่าตอนนี้เราอาจจะไม่ได้อยู่ในบทบาทของรัฐบาลค่ะแต่แต่ว่าในบทบาทของของฝ่ายค้านเองเราทำงานในสภาได้เราขับเคลื่อนกฎหมายต่างๆได้เท่าที่เราจะสามารถขับเคลื่อนได้อยู่ค่ะ
มีแนวทางที่จะวางอะไรที่มันแบบเป็นรูปธรรมที่ว่ามั่นคงแบบว่าอ่าแบบให้เขาเรียกอะไรอ่ะให้ความเชื่อมั่นกับประชาชนว่าต่อไปจะไม่มีรัฐประหารอีกแล้วมีไหม
หนูแต่ว่าเราคงเราคงให้ความเชื่อมั่นขนาดนั้นไม่ได้อะพี่ <laughs> พอทุกครั้งเนี่ยทุกครั้งที่เกิด เกิดรัฐประหารขึ้นเนี่ย เราก็ไม่คิดกันอยู่แล้วนะว่ามันจะเกิดจะเกิดขึ้น แต่อย่างที่บอกว่าแต่ว่าสิ่งสิ่งที่สำคัญคือประชาชนค่ะ ถ้าเรายังคงติดตามการเมืองเรายังคง ทำให้เขาเห็นว่าทุกคนเนี่ย เข้าใจสถานการณ์การเมืองมากขึ้นทุกคนไม่ได้อยากให้เกิดการรัฐประหารเกิดขึ้น แล้วก็แต่ว่าสิบกว่าปีที่ผ่านมาคนเห็นแล้วว่าผลพวงของของรัฐประหารเนี่ยมันเกิดผลลัพธ์อย่างไรสิบกว่าปีที่ผ่านมาที่ประเทศเราถอยหลังกลับไปก็เพราะการรัฐประหารเหมือนกันนะคะแต่คิดว่าเนี้ยมันเด็กรุ่นใหม่ๆเราเห็นจากการเลือกตั้งเนาะเราเห็นจากหลาย ๆ หลาย ๆ อย่างสื่อสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ เราเห็นว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยสนใจการเมืองมากขึ้นแล้วก็เข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นจะคิดว่าถ้ามีการรัฐประหารอีกครั้งหนึ่งเนี่ยโอ้ยคนต้องออกมาต่อต้านแน่นอนค่ะ
เอาทหารออกจากการเมือง
อันนั้นมันเกี่ยวโดยตรงอยู่แล้ว <laughs> แต่อย่างน้อยตอนนี้ก็เราก็มีรังสิมันต์โรมเนาะหลาย ๆ คนที่อยู่ในกมธนะคะวันคงอยู่ในกมธทหาร เราเองก็ได้ทำเราคิดว่าเราคงจะใช้เครื่องมือในกมธอย่างเข้มแข็งที่สุดเนาะอย่างแดมเองก็อยู่ในกมธอยู่อยู่กฎหมายยุติธรรมสิทธิมนุษยชนเราก็ทำงานร่วมกันค่ะ
อยากให้ทนายแจมให้ความเชื่อมั่นกับประชาชนฝ่ายผู้รักประชาธิปไตยหน่อยว่าเราเดินทางมาเกินกว่าครึ่งแล้วที่จะเต็มใบ
โอ้ยแดมว่าแดมว่าเราเรามีความหวังนะทุกครั้งที่แดมลงพื้นที่แดมเจอเด็กรุ่นใหม่อ่ะแดมรู้สึกก็มีความหวังใครจะคิดนะว่าวันหนึ่งเราจะมีแบบเด็กที่มาสนใจการเมืองกันเยอะขนาดนี้เพราะสมัยแดมเป็นเสื้อแดงอ่ะจะจำได้ว่าแดมเป็นนักศึกษา เวลาไปม็อบเสื้อแดงเนาะนักศึกษาน้อยนะ เวลาแดมไปทีอ่ะป้าๆจะดีใจมากเลยจะแบบเข้ามาแบบอุ้ยดีใจจังมีเด็กอะไรมาอย่างเงี้ยแต่ยุคนี้กลายเป็นว่าอุ้ยเด็กเยาวชนสนใจการเมืองเยอะมากเพราะฉะนั้นแดมว่าเรามาไกลเราว่าการทำงานทางความคิดของเราเนี่ยมาไกลแล้วค่ะค่ะวันนี้มาแนะนำส่วนตัวนะไม่ได้มาแนะนำของพรรคต้องขออภัย
อยากอยากอยากสอบถามนิดนึงครับในกรณีที่อยู่เป็นคณะกรรมการตรวจสอบ
มาแนะนำส่วนตัว
การคุกคาม ไม่ทราบว่าตอนนี้เป็นถึงไหนแล้วครับ
อ๋อเดี๋ยวรอพรรคแถลงเนาะของแจมเองมันจริงๆมันจบตั้งแต่เมื่อวานแล้วหมายถึงส่วนของกรรมการวินัยจบจบจบตั้งแต่เมื่อวานแต่แต่แต่ด้วยกระบวนการของพรรคเนี่ยมันต้องมีการไปที่กรรมการบริหารพรรคเนาะต่อแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นการเข้าที่ประชุมสสต่อแต่ว่าเรารอพรรคแถลงดีกว่า
ก็เห็นว่าพรุ่งนี้
เอ่อคิด คิดว่าจะให้กำหนดเวลาเวลาเท่าไหร่ครับ
จริงๆตามตามที่เราให้เวลาไว้ก็คือก็วันนี้วันสุดท้ายเลยค่ะเนาะวันนี้วันสุดท้ายแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวพรรคก็คงจะแถลงเดี๋ยวรอรอฟังจากพรรคดีกว่าค่ะ
เห็นว่าพรุ่งนี้จะมีการแถลงกรณีคุกคาม
พรุ่งนี้จะเป็นประชุมประชุมสสค่ะเดี๋ยวก็รอรออีกทีหนึ่งว่าว่าว่าเป็นยังไงค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้ยอยู่ดีๆนิวนี่ตั้งแต่เด็กๆเลยนะเนี่ย ใช่นานมาก